นี่ เรากำลังจะเข้าไปที่สวนทุเรียนนะครับ ซึ่งออกจากอำเภอธารโต ตรงไปยังบ้านศรีนครนะครับ ถ้าหันหน้าไปทางเบตงเราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ
ดูเงาะโรงเรียน นี่เงาะโรงเรียนตาม
เงาะ
รสชาติจะอมเปรี้ยวหวานหวาน
ที่นี่ก็จะไปสุดชายแดนมาเลเซียนะครับ
สุดแล้ว ฐานทัพของเราไงอาจารย์ แต่ว่าอนาคตเราก็อาจจะต้องมาเจรจาคุยกับ
เห็น ทุเรียนละใช่ไหม ทุเรียน
เหมือนกัน
ตรงนี้ไม่ได้นะอาจารย์
ตรงนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไป
หมื่นไร่เอ้ย40,000 ตันของเราด้านบนก็พอแล้ว คุมอยู่แค่นั้น แค่10,000 ตันนี่ก็โอ้โห
สองข้างทางที่เราเห็นนี่จะเป็นทุเรียนหมดเลยนะครับ
ได้ครับแถวนี้เปิดกระจกดูได้แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว คือหลายปีแล้วนะคะตั้งแต่แบบประมาณ
นั่นน่ะทุเรียนน่ะที่เห็นเชือกพวกนั้นน่ะ
ข้อเสียนะทุเรียนเก่าเนี่ย
เยอะเลยแต่ไม่
ผมก็ตัดยอดแต่ว่ามันมีหลายๆส่วนเนี่ยที่เขาปล่อยพวก ทีนี้เราจะเอาพวกนี้ด้วยครับ40,000 กว่าตัน
แถวนี้ก็รู้
พื้นที่เพาะปลูกโดยรวม ฐานทัพเราอยู่ไง
อากาศเย็น
ฐานทัพเราอยู่สุดเลยนะ
อากาศเย็นสบายนะครับ
ชายแดนมาเลเซียเลย
สวนทุเรียนหมดเลยค่ะ
แล้วถ้าจะมาพัฒนาให้เขา
สวนทุเรียนหมด
ทำพรีเมียม
โอ้เห็นทุเรียน
ที่นี่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ
เป็นคีรีเขตแล้ว
ที่เราจะไปนี่คือหมู่บ้านคีรีเขตนะครับอำเภอธารโต จังหวัดยะลาครับ นี่ทุเรียนหมดนะครับทุเรียนหมดเลยที่เห็นเนี่ย ที่มีต้นไม้ปลูก
โอเคเลย
โอ้โห
อันนี้ยังจิ๊บจิ๊บค่ะอาจารย์
นี่ยังจิ๊บๆครับอาจารย์
เดี๋ยวให้ดูเขาที่บ้านเบียร์
ของจริงหนักกว่านี้ฮะ
นี่เราขึ้นเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถึงชื่อว่าคีรีเขตไม่แปลกใจเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นทุเรียนที่แฟนรายการจะได้รับประทานเนี่ย
ขึ้นได้นะเนี่ย ได้เลยนะ
เรียกว่าเป็นออร์แกนิกของแท้เลยนะครับเนี่ย
เป็นยังขึ้นได้แล้ว
จาก
GI
ชายแดนใต้
บ้านป้าสุแมว
ทุเรียน
ได้นะ
เป็น GI นะครับทุเรียน GI ทุเรียนยะลา
บ้านป้า ทุเรียนยา
GI นี่คือตรง
โอ้ทำฟิส
แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีตรงนี้จะทำเป็น
นี่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ
ฟิต
เรามาทำเองตรงนี้เดี๋ยว
อ๋อสวนคัดแยกอ๋อ
ไปหาโรงเรียนนะเดี๋ยว
นี่สวนครับ
เนี่ยศูนย์ทุเรียนทั้งนั้นเลยครับผม มีจุดชมทะเลหมอกบ้านพิกุลทองด้วยนะครับที่ผมเห็น
ทางขวามือนะครับจุดชมทะเลหมอก
จอดแล้วนะคะ
ว่า
เนี่ยทุเรียนหมดนะครับที่เห็นเนี่ย
3ตำบลคีรี
ได้ค่ะยังไม่ถึงยังไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้นี่ทุเรียนครับนี่ เรามาแวะซื้อทุเรียนกวนนะครับมาแวะซื้อทุเรียนกวน
ดูเรียน
ทุเรียนกวนครับอยู่ในนี้แล้ว
ตัวเองรอด้วย
เดี๋ยวแฟนรายการมาช้อปปิ้งกันได้
ทำ
ทุเรียน
คือไม่ใช่หยุดมาทำทุเรียนมันไม่มีคน 3-4 เดือนแบบไปเร็วมากเลยค่ะ
นี่เรามาอยู่ อำเภอตำบลคีรีเขตอำเภอธารโตจังหวัดยะลาครับ ทุเรียนนะครับ
อนุบาลถึงป.5
เรียน GI เขาเรียกเรียนเนื้อ
ทุเรียน GI ทุเรียนภูเขานะครับ
นี้สูงกว่า
แฟนรายการเต
มาตรฐาน GI นี่คือต้อง
รียมได้ทานทุเรียนนะครับ
300 เมตรขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
มาดูทุเรียนวันนี้เพื่อให้แฟนรายการได้ช้อปปิ้งได้ทานทุเรียนอร่อยๆครับ
จ้ะรับรองว่าอร่อยกว่า เดี๋ยวมีอีกวัดหนึ่งด้วยก่อนจะถึงโรงเรียนค่ะ
ในนี้มีวัดนะครับ โรงเรียนบ้านศรีนครนี่วัดอะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้วัดศรีนคร
ชื่อวัดศรีนครนะครับ นี่เราจะเข้าชื่อบ้านไทยพัฒนาแล้วนะครับ
บ้านไทยพัฒนา
ไทยพัฒนาแล้ว
เดี๋ยวพอไปถึงแล้วนี่ไปเข้าไปในสวนหน่อยนะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์เดี๋ยวไปจอดดูสวนกันก่อน
นั่งรถที่บอก
นะสวนทุเรียนครับเนี่ย
แล้วระวัง
ทุเรียนเขาเลย บนเขานะก็ทุเรียนนะครับนะ
หมดเลย แต่ว่ายังเล็กอยู่ค่ะยังไม่ใหญ่มาก
นี่ก็ทุเรียนครับ
นี่ค่ะที่
ยกเว้นแต่ว่าตก
ใครได้กินทุเรียนเซาเทิร์นทุเรียน
เราจะทุเรียนช่วง
แห่งบ้าน
ดีแล้วค่ะ
คีรีเขตบ้านไทยพัฒนาอำเภอธารโตจังหวัดยะลานี่โชคดีจริงๆนะครับ ดูอากาศบรรยากาศสิครับ
แล้วแหล่งน้ำในการเพาะปลูกนี่
อยากให้ทุกท่านได้ชิมได้ทานกัน
แหล่งน้ำในการเพาะปลูกเนี่ย
ยอดเต็มเลย
นู่นนะทุเรียนทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย
อันนี้คือต้นคืออายุเยอะแล้วค่ะอาจารย์ตรงนี้
โอ้โหเนี่ยครับเนี่ยทุเรียน
ต้นที่ดีหน่อย
นี่ เราก็ใกล้จะถึงจุดที่เราจะไปจอดรถแล้วนะครับ
โอ้ถ้าใครมานี่รักจริงเลยนะ
ใช่
มากับมอเตอร์คอร์สด้วยนะ
ถ่ายของมา
โอ้โหนี่
ที่ปลูกกับหญ้าเบียร์สร้างเยอะที่สุดเลย
มีอีกวัดหนึ่งครับชื่อวัดไทยพัฒนารามครับ นี่ครับอยู่ข้างบนนี้เลยครับวัดไทยพัฒนาราม
มากับ
ตัดหญ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาก็ทักทายด้วย
ลูกแม่จอดรออยู่แล้ว
สองคันลอยอยู่
3 คัน
นะถ้า ยกของไม่หนัก
อย่าเลยเชื่อเขาตังรถกล้าเกิน
นี่ครับ
แล้ว
โรงเรียน
บ้านไทยพัฒนา
บ้านไทยพัฒนา
ได้ ต้องปี
โอ้มีโรงเรียนตรงนี้
ไม่เอามาหมดทุกคันเลย
นี่เราจะ ขึ้นไปที่สวนทุเรียนนะครับหลังจากที่เปลี่ยนรถ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คุณแม่น้องนะครับเจ้าของสวน เขากำลังจะพาเราขึ้นไป อันนี้คือเราจะไปที่ที่พักหรือไปที่ไหนครับ
ไปที่ลงก่อนค่ะ
ไปที่ลงนะครับ
ไปที่ลงก่อนเดี๋ยวจะแวะให้ดูทุเรียนที่เขาตัดไปข้างทางแป๊บหนึ่งพอดีบอกน้องเขาไว้แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ มันจะชันนิด
โอ้โหคุณแม่มาอยู่ยังไงเนี่ยครับ
<laughs> มันจะชันนิดนึงค่ะนี่ติดเขตมาเลเลยค่ะแต่เดี๋ยว
มันเข้ามาไกลนะ นี่มาอยู่กี่ปีแล้วครับเนี่ย คุณแม่มาอยู่กี่ปีแล้ว
เกือบ 40 ปีแล้วค่ะ40 กว่าปีแล้ว
โอ้ย แล้วจริงๆคุณแม่เป็นคนที่ไหนนี่
ขอนแก่นค่ะ
ห้วย แอบอ
<laughs> ค่ะ
อยู่ใสเจ้าอยู่ใส
อยู่ชุมแพค่ะ
โอ้ย มาสักไกลไกล
<laughs> ค่ะพอดี
คุณแม่ก็ไปเจอคุณพ่อสมัยเรียนราม
ที่รามพ่อเขาไปเรียนรามไปเจอกันที่กรุงเทพ เขาก็เลยพามาเที่ยว
โอ้
โอ้รามคำแหงนี่คนใต้เยอะมากนะ
ค่ะคนใต้ซุ้มคนใต้เลยค่ะอาจารย์
อ๋อ
โอ
แล้วคุณติ๊กทำไมไม่มาด้วยคะวันนี้ยากมากเลย
้
กว่าจะขึ้นถึงนู้ได้นะต้องเดินขึ้นนะคะไม่มีรถขึ้น
โอ้
จะเต็มใจมา <laughs> ก็มีแต่โซนดินเหมือนนี่ค่ะจะเยอะและทุเรียนตอนนี้เพราะว่าข้างล่างเขาจะส่วนมากเขาจะตัดกันแล้ว เพราะว่าประมาณสักเดือนสิงหาขึ้นมาเนี้ยถ้าเรา ผลผลิตข้างล่างจะเยอะ
ที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านชื่อบ้านดินเสมอ
มัน ค่ะบ้านดินเสมอ
หมู่บ้านดินเสมอโอ้แต่หูอื้อนะ
เนี่ยที่ว่า
โอ้โหมันเป็น
คนที่
Unseen Thailand จริงๆนะครับเนี่ย
ไม่ชำนาญทางเขา จะกลัวเพราะขึ้นตรงนั้น
Unseen Thailand คุณแม่ของ หุ้นส่วนผมเป็นคนขอนแก่นนะครับ ก็คุณแม่ของหุ้นส่วนของเพื่อนผมอย่างนี้ดีกว่าถูกต้องครับ
พูดไม่ได้แต่ว่าฟังรู้เรื่อง เพราะว่าอยู่นาน เป็นไทย
เป็นพุทธ
ค่ะเป็นไทยพุทธ แต่ถ้าอยู่ทางโน้นก็เป็นอิสลาม
โอ้โห
อาจารย์ส่วนนี้ก็เยอะมากเลยเนี่ย
อื
เขายังตัดอยู่เรื่อยๆ
ม อ๋อครับ
นี่เขาไปส่งแล้วนะนี่
ขึ้นไปอีกครับขึ้นไปอีก
ตรงนี้จะเป็นตรงนี้มันจะต้องใช้เกียร์ต่ำขึ้น
โอ้โห
นี่ถ้าใครมาเขาก็กลัวโค้งนี่แหละ
โอ้โห
กลัวโค้งนี่แหละเพราะมันยาวนิดนึง
ใครได้กินทุเรียนนี่คงโอ้โหมันเป็นอะไรทุเรียนที่มันมีค่ามากนะเนี่ยมันไกลมากนะเนี่ย
เพราะว่ามันอยู่สูงมากเลยค่ะตอนนี้
โอ้โห เห็นคุณค่าของทุเรียนเซาเทิร์นทุเรียนไหมครับ นี่จะไปทั้งจีนไปทั้งยุโรปแต่ว่าคนไทยทานก่อนแล้วกัน โอ้โห นี่ตั้งแต่ลงเครื่องบิน เที่ยง10 นาที จนถึง6 โมงเย็นเนี่ย6 โมงเย็นยังไม่ถึงจุดหมายเลยนะครับ
ยังไม่ถึงบ้านพัก
ค่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับเนี่ยโอ้โห
ทานอาหารพื้นบ้านได้ไหมคะเนี่ย
ไปสบายครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำอาหารพื้น
โอท็อปแล้วฮะ
อันนี้
เห็นป้ายโอท็อปเมื่อกี้
อ๋อมีค่ะโอท็อป อันนี้บ้านกำนัน
นี่อยู่กี่ครัวเรือนครับเนี่ย
50 ครัวเรือนค่ะ
อ๋อบ้านดินเสมอที่50 อ๋อแล้วฮะ
ค่ะ 50 ครัวเรือน
เป็น Unseen Thailand มากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวพาอาจารย์แวะดูทุเรียนน้องเขาแป๊บหนึ่งบอกเขาแล้วว่าจะแวะดูทุเรียนแป๊บหนึ่ง
ครับ ไอ้ผมโอ้
นี่ส่วนของคุณแม่อันหนึ่ง
ไหนคุณแม่อันนี้สวนคุณแม่
ค่ะนี่ส่วนของคุณแม่แล้วก็ยาวไปตรงนั้นของคุณแม่
นี่คุณแม่มีกี่ต้นเนี่ยทุเรียนตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้62ต้นค่ะ
62แล้วทั้งหมดที่คุณแม่ปลูก
อ๋อไม่ใช่ 62 62ไร่
62ไร่โอ้โห
ค่ะ นี่โซนนี้ก็ใช่ค่ะตอนนี้โซนนี้ไป
มันสุดลูกหูลูกตานะ
ทั้งมังคุดทั้
โอ้โห
งทุเรียนนะคะ
นี่ขายผลไม้เลี้ยงลูกกันเนี่ย
<laughs> เนี่ยค่ะยังไม่ได้ตัดสักลูกหนึ่งเลยเนี่ย
โอ
คอย้ลูกอยู่เนี่ย แล้วก็โซนนี้ไปถึงตรงโน้น
เสาเทินทุเรียน
โซนนี้ไปถึงโน้น
ใช่หมด
ใช่ค่ะ
นี่ของคุณแม่หมด
ค่ะแล้วก็ไปข้างบนนู้นอีกไอ้นู้นข้างบนนู้นติดอ่างเก็บน้ำข้างบนนู้นแปลงใหญ่อันนู้น
โอ้โห
แปลงใหญ่สองข้างติดลงอันนึงแล้วก็ติดอ่างเก็บน้ำอันนึง
แล้วไปสุดนี้มันไปทะลุไหนครับ
เดี๋ยวค่ะ ติดเขตมาเลยค่ะติดป่า
เราไปสุดชายแดนไทยได้ไหมพรุ่งนี้นี่
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูเขตแดน อันนี้บ้านคุณแม่
ไหน
เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะ
ห่างมาบ้านแต่ว่าเราไม่จอดบ้านเราจะไปจอดลง <laughs> สองข้างทางนี้ก็มีแต่ทุเรียนไปเลย อันนี้ของ ซีกนี้ไปถึงซีกโน้นเลยเดี๋ยว
โอ้โหนี่
อันนี้เป็นเดี๋ยวมาพักตรงนี้เดี๋ยวเช่าโฮมสเตย์ไว้ให้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
ค่ะตรงนี้เดี๋ยวเราไปจากนี้ค่ะด้านจากอ่างเก็บน้ำฝั่งโน้นขึ้นไปถึงของแม่หมดเลย
ครับ โอ้โหโอ้โห นี่ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะ ยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง
เนี่ยค่ะขึ้นไป
นะ
ตรงนี้ค่ะ
ในรายการ
คุณแม่หมดเลย
ยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับโอ้โหสวนทุเรียนทั้งนั้นเลย
ลูกนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเดินเห็นผลลูกทุเรียน นี่ค่ะไปเรื่อยๆเป็นสวนอันฝั่งนี้ก็ของคุณแม่ค่ะตรงนี้
โอ้โห
อันนี้ของอันนี้22ไร่
โอ้โห
ถึงแล้วค่ะถึงลุงแล้ว
มาขายมาขาย มาทานกันมาทานกัน ผมพา
ว่าจะให้อาจารย์ไปตัดที่ต้นแล้วมาชิม
แฟนรายการมา ถึงต้นกำเนิดทุเรียน แห่งยะลาครับ
นี่ไง น้องตัวชดอเขามา
โอ้โห
คอยต้อนรับ
นี่แหละ